โดย
ไปไปไปสู้ๆเด้อแม่ตู้เด้อ
สี่หกสิ
โดยโดยโดย
สบายดีปีใหม่โชคดีปีใหม่เด้อ โอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้น้องธงกับน้องเพิ่น เอ็ด เดินทางบัดนี้ เย็บ เฮ้ โอ้เร่งไปลึกแท้ระวังเด้อ มามามาโอ้ <laughs> บาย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 น้องบายบาย โชคดีโชคดี โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> คักเลย พี่น้องเอ้ย
เอาไปปล่อยอยู่จ้ะ
สบายดีพี่น้องเนาะ อ่ามีตู้นางลงกันจังหน่อยได้บ่
โดย
อืม เม็ดไข่กระปู พี่น้องอ่ะวอลลี่มาสั่งโกโก้กินอยู่นี่
โดย
เอ
ห่านกับเพชรบรรทัด
อไปหามาจะใช้นี่มีตู้
หามาแต่บ้านเฮานี่ล่ะลูก
แม่ตู้เป็นคนบ้านไหน
บ้านเฮา
แม่ตู้เป็น
บ้านธาตุนี่บ่
แม่ตู้เป็นคนพ้นสิ
คนบ้านพนสิม
โอ้โดยโดย
ลุงเคยเข้าบ่บ้านพนสิม
เคยเคยเคย
อื
คนแบบพ้นสิ
ม เข้าไปบ้านพนสิม อ่าบ่ได้ยินบ่เหมือนจำได้ว่าบ่เคยเข้าจักเทื่อนะมากับไผเป็นตุ
มากับลูก
ลูกชายมาส่งบ่
โดย
โอ้ผู้เพิ่นถ่ายอยู่นอกพุ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมค่า
อาชีพแม่ปกตินี่แม่เฮ็ดหยังน้อ
แม่ดำน้ำแซงนี่ลูก
ขายถุงได้ไหนนี่แม่ตุ
ท้องละสิบลูก
สิบพันนี่ยี่สิบบาทบ่ลูก
<coughs> โดย
แม่นเนาะ ถุงละยี่สิบบาทมีจักโตนี่แม่ตุ
อันนี้ได้ชาวโต
มีชาวโต
โดย
มีมีเท่านี้บ่มื้อนี้
ชาโต
ไม่เท่านี้ค่ะลูก
อ๋อขายได้นี่แม่ตู้สิเอาไปซื้อหยัง
แม่ก็ไปซื้อแนวกินดงดำหน้าและเผื่อพูดปฏิผลบาดเอา ตามได้แท้
ไปดำนา
โดย
ดำนาแซงบ่
โดย
เดี๋ยวนี้ดำนาแซงอยู่
ดำหน้าแข้งอยู่บนเหนือ
โอ
แต่บ่แม่
้ เดี๋ยวเลยก็ไปซื้อแล้วกินบัดนี้ อันอันอันขอโทษด้วยอันอันพ่อไปตู้เป็นหยัง
พ่อไปสู่เป็นจะเกิดแม่กลับไปโรงหมอหลายเทื่อเลย
เป็นแต่เกิด อืมโดยพี่น้องเอ้ย เจ็บบ่ตอนนี้เจ็บบ่
บ่เจ็บแล้วลูก
แต่ว่ามันเป็นแต่เกิด
โดย
โอ้ พอ ไข่
เฮ็ดนาแซงแม่เฮ็ดหลายเด้อลูก
เฮ็ดนาแซง
หลาย
โดยเฮ็ดนาแซงอยู่อยู่บึงบ่
อยู่บึงขาม
ฮู้จักฮู้จักป้าน้องธงบ่
รู้จัก
อ้าว
<laughs>
คือเฮ็ดอยู่ใกล้กันบ่
อยู่ใกล้
ครับแม่ฮู้จักน้องธงอยู่บ่
น้องธง
รู้จัก
อ๋อชุมเฮานี่แหละเขาไปช่วยเหลือน้องธง
เออ
ที่สร้างบ้านให้เพิ่น
เออ
ฮู้จักน้องธงอยู่เนาะอื
โดย
มโดยพี่น้องเอ้ย นึกว่าผู้อื่นผู้ไกลซะดอก แม่ตู้น่ะอยู่อยู่อยู่บึงพุ่นเลยบ่ประจำบ่
บ่อยู่บ้านเฮาเลยแหละที่เฮือนในบ้านแหละ
อ๋อแต่ว่าน้องธงนี่ฮู้จักอยู่เนาะ
รู้จัก
น้องราตรีฮู้จักบ่
รู้จัก รู้จัก คนบ่กินเนาะรู้จักเบิดเนาะ
<laughs> ฮู้จักเบิด
โดย
น้องราตรีเพิ่นเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวนี้แหละอันมื้อว่าวันจันทร์เพิ่นก็ไปงานเพิ่นไปการไปหยัง แต่ว่ามื้อวันที่เดือนนี้เพิ่นพัก
คนละราตรีแล้วคนละราตรีแล้วแม่นแม่นแม่นเออ
คนละราตรีแล้วซั่นน่ะ
คนละ
ราตรี
เออ
ราตรีแล้ว
มันหลายเด้ในบ้านเฮา
แสดงว่าบ่ฮู้จักแสดงแสดงว่าคนละคนแล้วซั่น
แม่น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 
มันหลายคนเลย
พี่น้องเอ้ย หลายคน
โดย
เออ
ห้าคน ห้าคนพุ่นอยู่บ้านเฮา
แสดงว่าคนละคนแล้วบ่บ่แม่นเผาถ่านบ่เพิ่นเผาถ่านบ่
ฮะ
เพิ่นเผาถ่านบ่
ผู้เผาถ่านก็มีหลาย
บ่แม่นบ่แม่นแล้วบ่ลี
<laughs> มันบ่แม่นแล้วซั่นน่ะคนละคนแล้วแม่นตุ
โดย
อืม ถุงละสิบพัน
ต้องรับผิดชอบ
แม่นพี่น้องเอ้ยถุงละยี่สิบบาทนั่นแหละบัดนี้ก็ร้อยอ่าร้อยยี่สิบวันนี้ก็ได้ให้โกโก้ตั้งวันนี้ก็ได้แต่บ่เป็นอ้ายเป็นอัน โกโก้มาส่ง เอากระปูไว้
โดย
โอ้เป็นหยัง
<laughs> เข้าใจเงินเลยเด้อเจ้า
โดยโดย
อ่าโดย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 พี่น้องเอ้ยเนาะ
กระปูนะเอาไป
ตัวใดมันตายก็เอาไว้กินเอาไว้กินตัวใดมันเป็น
มันไปตายแล้วลูกมันไปตาย
ยังบ่ได้ตายบ่
บ่ตายก็เอา
บ่
แต่เฮาเฮาเฮาน่ะบ่ฆ่าสัตว์เฮาสิเอาไปปล่อยเพิ่น
ไปปล่อยเบิดแหล้ว
เอาไปปล่อยเบิดโลด
แม่นอื
เอาไปปล่อย
ม หาซี่คู่มือบ่แม่ตุ
บ่แม่ไปดำนาบางมื้อก็ไปเที่ยวไปงาน
อันคันเฮาบ่ซื้อนี่เจ้าสิไปขายไสต่อ
คันจะบ่ซื้อแม่ก็ไปหนองเต่าเดี๋ยวนี้แขกหลายอยู่หนองเต่า
น้องเต้าอยู่ไสลูกอยู่ทางใด
เขาจะไปกินกุ้งกินปลาเดี๋ยวบ้านโพธิ์ทิมไกลบ้านโพธิ์ทิมไปประมาณสามหลัก
อยู่ทางใด อื มบัดมื้อนี่มาขายมีแค่นี้ติ
โดย
ไปหาโดนเติบบ่นี่
โดนแดะจนเพศสุดแหละ
จนเพลพุ่นไปหากับไผ
หาคนเดียว
หาคนเดียวเจ้านี่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
แกะเบิ่งดูบ่ดิลุงอยู่เบิ่งเด้
อยากเบิ่งบ่
โดย
บ่เคยเห็นกระปูบ่
เคยเห็นอยู่แต่ว่ามันมันแบบมันเพิ่นล้างมาเรียบร้อยแต่ว่าว่า
<laughs> เออ
เฮ็ดกับปู มัน
แต่ก่อนบ่แม่นเว้าหรอกเราก็เคยหาคือกันไปขุดแล้วก็มาจี้
โดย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  โอ้ยตำ
แล้วก็จ้ำข้าวเหนียวจ้ำ
ตำแม่น
ตำแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเฮ็ดบ่ได้
อืม โดยโดยโดย
นะ บ่ได้ฆ่าสัตว์ฆ่าสิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้อนั้นมื้อวานนี่ก็อ่าทางน้าสาวเพิ่นขุดมาให้ลุงอยู่ลุงบอกว่าโอ้ยกินเอาบ่ได้แล้วว่ะเพราะว่าปล่อยไปแล้วว่ะ <laughs>
อ๋อ
<coughs> เพราะว่า
เป็นคุดมาให้
แม่นเพราะว่าลุงเอ่อจังไดนะคันได้ปล่อยเลยส่วนหลายสิสิบ่ค่อยกินลุง
ถ้ามาเป็นนี่กับบอดี้พยายามมาให้ก็ตาม
แม่นแม่นมาเป็นนั่นแหละ
ถ้ามาเป็นเป็นนี่คือเขาต้อง
มื้อนั้นเพิ่นตำมันลุงตอกเลยมื้อนั้นกะ
<laughs> เออ
<laughs> เพิ่นจี้ได้ตำใส่ต้นหอมไปจักซี่นี่แหละ
เออ เออ
ลุง
แต่ว่าถ้าขามาเพื่อเฮาก็อยากนั่นอยู่เลยลุงเอ๋ย
บ่บ่บ่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดมาเพื่อเฮาลุงไปพ่อพอดี
อ๋อ
ลุงไปพ่อแล้วเห็นเพิ่นกิน
เดี๋ยวเราเอาขากับปูมาให้จับเดียวให้ลุง
<coughs> บ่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 ตอนนั้นก็บ่เอาคือกันอยากอยากยกเว้นอยู่
ไปลูกมันสิออกมาไป
โอ้ยมันจะออกแล้วนี่เนาะอื
แต่ละบ่ลูกเงินถามเมื่อ
ม อ๋อข้าวบ่
ถามเมื่อดกกาย
โอ้ยไม่ค่าก็เลยเออไม่
โอ้เมื่อโลกา
โดย
ค่าก็คือข้าวแต่ไหนเนาะ
เนาะโอ้แม่เมื่อโลกาอยู่พ้นสิมเลยบ่
โดย
ถ้าลูกถ้าลูกมาชื่อนี่ก็มันสิเบิดง่ายอยู่บ่นี่
แม่ก็ไปหาให้ร้านอาหารอยู่หนองเต่า
อืมโดย
โอ
<laughs> ถุง้ละคือจะว่าอะไรถุงละสิบพัน
ถุงหนึงชื่อซอยถุงหนึงได้บ่
คือเมื่ออะไร
<laughs> พี่น้องเอ้ย
<laughs> ถามแล้ว
ให้เขาชื่อซอยเบิดเท่าไรเบิดนี่
เบิดนี่นะแม่บอกว่าแสนหนึ่งลูกให้เท่าใดจ้า
ว้าวถุงละสิบพันหรอ้วะ
โอ ยเนาะบ่แม่นแล้ว
เออ
มันก็ตามขายตามราคานั่นแหละเนาะ
เออถุงละสิบพัน
ถุงสิบพันกับหกสิบหรอวะ
โดย โดย
โดย
เป็นว่าเขาเขาบ่ได้ชื่อไปกินเขาชื่อไปปล่อยอ้าว
โดย
แม่น
ไม่ตู้หกสิบ
ขอบใจเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้
โชคดีโชคดีเจ้าโชคดีไอ้ตู้ซื้ออย่าง
อ โดย ไอ้ตู้นะคืออันแก้ว
ไอ้ตู้แก้ว
โดย
สักปีแล้ว
อายุน่ะบ่
แมน
ห้าสิบสี่
หาสิบแมนบ่หาสิบสี่
แม่นล่ะ
โอ
คนเฮ็ดเวียกหนักบ่ลี
้ เป็นเรื่องนักเนาะ
โดย
ไปไปไปสู้ๆแล้วไม่ตู้เด้อ
ชื่อหกชื่อ
โดยโดยโดย
สบายดีปีใหม่โชคดีปีใหม่เด้อโอ้พี่น้องเอ้ยลูกชายเพิ่นถ่ายอยู่ลมพุ่นอืมเห็นได้ลงป้นบัดนี้
โดย
อุ้ยแซ่บเลยแหละน่ะบ่ลีเอ้ยเจ้าก็เว้าไปเรื่อยๆเจ้าก็ได้
ว่าเล่นพี่น้องเอ้ย
อ่าบ่ได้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 
เฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะมีแต่จะสิเอาป้าอันเดี๋ยวนี้ก็ไปไว้หลังรถก่อนไปลุงไป
โดยโดยโดยเจ้าเจ้าเจ้าโกโก้กับอันนี้ว่างมานี่ก่อนเนาะโดยเจ้าเจ้าเจ้า
ว่างเดี๋ยวเฮามาเอาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวเฮามาเอา
อ่าที่โทพี่น้องเอ้ยสั้นๆเนี่ยก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
ไป ได้อยู่
อ่า
อ่าบ่ได้ใช้ไม้เนาะ
โดยกระสั้นชิด
เอาไว้หลังรถก่อนโชคดีพี่ตู้โชคดีโชคดีเดี๋ยวหาน้องปล่อยก่อนพี่น้องเอ้ยกักกะลีเหรออันนี้เนาะ
อืม รอดไปแล้วเจ้ามื้อนี้ลูกเอ้ย
รอดแล้วรอดแล้ว
อืมแต่ว่ามัดอ้าๆไว้ในเด้อบ่ลีเด้อ
อืมเอานี่บ่ผ้าห่มมาบ่แจกเอาบ่ฮะผ้าห่มใหม่ๆ
โดยโดย
ขอบใจเด้อ
โดยเอาไว้โฮมหนาวๆเด้อ
หนาวแล้ว
หนาว
ขอบใจหลาย
ไปเจ้าสู้ๆสู้ๆเด้อ พี่น้องเอ้ยเป็นผ้าห่มทางแม่หนูแดงเพิ่นแหละ ให้ตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยคนทุกข์คนยากเนาะ
โดย โดยโดย
มาเลขขายตามอ่าในเมือง พี่น้องเอ้ย ที่แหละชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮา
แม่นแม่น
อ่า
จำเป็นจึงเฮ็ด
มันจำเป็นโอ้ไม่
โดย
มันวิถีชีวิตมันเคยเป็นมาแบบนี้เนาะ
แม่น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  โดย
แต่ทางวาลีก็เคยจับปูจับปลาจับกบจับเขียดขายคือกันพี่น้องเอ้ย
เฮ็ด เฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่แม่นแม่น โดยโดยโดย
แต่พอเอามาฮู้บุญคุณโทษมันแล้วเฮาเฮ็ดบ่ได้
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
อ่านี่ก็ ลุง อันนี้ของกินแรงบ่ลุงเนาะใดอันนี้
ว่าจังไดเนาะ โอ้ยแม่นแล้วนั่นว่าดีเอ้ย อาบ่อาบื้อนี่ลุงว่าสิ อายุขึ้นด้วยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะถุงหั่นนะ
อืมตัวนี้บ่
โอ้ยออมหวายบ่ดีใส่เห็ดบัดนี้ใส่ไข่มดแดงนำ
วายคมแน่เนาะวายเนาะ
บะ อ่าคันเฮาใส่คันเฮาใส่อันว่า ตาวอีหยังซี่นำก็บ่ค่อยขมบ่ได้บ่ดี กับ ซี้นหมู
สามชั้นบ่นี่
โดย อ่าติดหนังหมูติดหนัง
คือหยัง อ๋อหมูติดหนัง
โดยโดยหมูติดหนังมันสามชั้นบ่ดี
พี่น้องอืมสิตายแล้วเคมันก็
<coughs> โดย อย่าขี้หลายๆได้มันไตออกได้ขี้ข้านจับเด้
<laughs> อย่า
โอ้จับเบิดนี่ก็โธ่บ่ดีเอ้ย
เพิ่นบ่ได้หายใจหั้นนะ
โดย แต่ว่าลุงมาคันแช่น้ำสินี่ส่วนหลายสิบ่ค่อยรอด
อยากตายบ่
แม่นกระปูยามนี่นี่เพราะว่าเพิ่นเข้าง่ายเด้เด้ เฮาไปกลนแล้วมาแช่น้ำนี่ส่วนหลายนี่ปล่อยก็บ่ค่อยรอด
แต่ได้อยู่ดอกยังพอได้อยู่ดอกพอได้อยู่ดอก
ได้อยู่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 
อืม
อ่าอ่าตัวใดแข็งแรงก็ถือว่ารอดนะว่าไงซะ
แม่น
เสียเพิ่นไปเสียเพิ่นไปเอ่อขุดไงยามนี่นี่ยากแล้วเพราะว่ามัน มันเลยยามแล้ว
โดยโดย
อ่ะก็ปล่อยเป็นธรรมชาตินั่นแหละบ่ดีปล่อยลงน้ำลงในนั่นแหละน่าจะได้จะได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
ได้อยู่มื้อนั้นเราก็ปล่อยอยู่เนาะ
โดยแม่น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 
มื้อนั้นเราก็ปล่อยกันอยู่พี่น้องเอ้ย โอ
ตามเวรตามกรรมไผ้มันเนาะ เอ้าเพราะว่าเฮาปล่อยแล้วเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นเด้
แต่ ก็โชคดีแต่แล้วแหละมาถึงจุดนี้ก็
แม่นแม่นโชคดีเติบแล้วแม่นแม่นดีกว่าลงกระทะ
ลงกระทะนี่คือป่นหรือแกง
<laughs> โดยโอ้
มีอองจ้ำข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
โดย
เอ้ยเนาะอันนี้ก็ไข่มดแดง
โดยโดยไข่มดแดงทั้งนั้นอ่าทางอ่าแม่เป้งทั้งแม่เป้งเบาลี
บอลี่ซื้อมา
เพิ่นอยากกินแกงไข่มดแดง
แฟนบอลี่นะเพิ่นเพิ่นจะบอลี่ก็มาคือกันเด้
โดย มักบ่
ขั่ว
<coughs> ใส่ใบผักบัวต้นผักบัวเนาะบ่ลีเนาะ
ใส่ออมใส่ผักอีตู
หอมใส่ใบตูใส่เห็ดใส่เห็ดนางฟ้านำเด้อบ่ลีเด้อ
นะเดี๋ยวขอแบ่งกับลุงจังหน่อย
โอ้ยได้ลุงซื้อมาสองถุงเจ้าถุงนั้นพร้อมเด้ ลุงซื้อมาให้เจ้าบ่ลีพร้อมหั่นเด้
แซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยแม่นแม่นใส่น้ำหน่อยๆเด้อ
อาหารแรง
ใส่น้ำพอเป็นอาเจาะนี่บ้าโธ่คุยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไข่หมูแดงนี่ก็หายากยากเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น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 
เดี๋ยวก็ มันมีแม่มันอยู่บ่ลี่สิหาให้แม่มันไตออกก่อน
โดยเฮาเฮาบ่ต้องเปิดไอ้บ่ต้องปิดถุง
เราบ่ได้ปิด
โดยให้แม่ไต่ออกเลย
ให้แม่มันไตออกไปตามใบหมอกใบไม้พี่น้องเอ้ย
โดยโดย เจ้า
โอ้ย นี่ไปเดินทางไปปล่อยกระปูกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดยเจ้าเจ้า
ลืมโกโก้ได้นี่เนาะเดี๋ยวไปเอา
โอ้โทรศัพท์ลุงก็อยู่หันแน่น่ะนะ หรือมันกับโทรได้เจ้า
โอเค เดี๋ยวไปเอาโกโก้ก่อนพี่น้องเอ้ยบริมาสั่งโกโก้กินนี่แหละ
โดย
มันมีโปรหนึ่งแถมหนึ่ง
เอ้าหนึ่งแถมหนึ่งบ่ซะ
แมน
บ่ได้สั่งมาเพื่อลุงบ่ซะน่ะ
บ่บ่แมนแล้ว
โอ้ยสั่งมาผู้เดียวแต่เพิ่นให้มาให้สองอันซื่อ
แมน
โอ้ผลพลอยได้เลยพี่น้องเอ้ยผลผลพลอยได้
เป็นผลพลอยได้เลยพ
โอี่
น้องเอ้ยเนาะไป
้เจ้าเจ้าเจ้าอะ
เดี๋ยวจักหน่อยครับไปปล่อยกระปูกันพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
กินโกโก้กัน
ไป ไปเบิ่งดูไปเบิ่งดูมันเป็นแนวใดว่ามันเอ่อแนวใดเนาะโกโก้หั่นน่ะ
โดยโดย มันมันมีโปร
ฮ่า โดยโดยโดยรสชาติสิอันนี้เนาะโอ้นี่นี่พี่น้องเอ้ยช่วงโปร
หนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่านกาแฟ
ใส่ไปจูบไปจูบให้เบิ่งดู
บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีอันน่ะ
<coughs>
เพิ่นมีโปรมื้อใดแน่อิหยังแนวใดแน่บ่ได้บ่มั่นใจคือกัน
โดยโดยโดย เอาจังใดก็สร้างเถอะตอนนี้ไปกินให้พี่ให้น้องเบิ่งดูว่ามัน จังใดเพื่อพี่น้องอันเพิ่น พาผ่านมาทางนี้หั่นนะ
โอ้โตคักอีหลีเนาะ
อ๋อบ่ดีเอ้ย นั่งหม่องนี้วิวงามงามบ่ดี เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งดูสิให้เบิ่งประมาณนี้เด้อเจ้าหันหน้าขึ้นมาเบิ่งดู โอ้โห
คักบ่
สุดยอดเลยเพราะว่าตะเวนมันสะท้อนนะบ่บ่ดีแบบ
พี่น้องเอ้ย อ๋อวิวงามเนาะ
แบบตะเวน ตะเวนอยู่เทิงหัวเลยแบบว่าแบบ งาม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 อีหลีแบบว่ามันมันมันบ่ได้สะท้อนแบบ มันเป็นแบบธรรมชาติข้างหลังเป็นป่าไม้ เออธรรมชาติเมืองลาวพี่น้องแบบนี้เลย อันนี้ก็ห้านกาแฟ
ร้านกาแฟพระธาตุอิงฮังเนาะ
โดยมาคักคักคักบ่ดีเอ้ยเป็นได้รสชาตินะ
ยกโป้ให้เลย
อืมอำลำ
เข้มข้น เข้มข้นพี่น้องเอ้ย
อ๋อนัวนัวนัว โอ้ยโดยโดยโดย
ถ้าเราอยู่ใกล้อยากซื้อมือฝากแฟนอยู่แต่ว่า
เมีย
ไกล
มันไก่มันไก่มันสิละลาย
เมื่อฮอดบ้านนี่เปื่อยก่อน
เปื่อยก่อน
เอาบ่ลุง
เอ้าช่างเว้าแท้มาปานนี้เนี่ยก็
จอเลยบ่
อย่าพาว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  ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นวาลีใจเย็น อ่า
ยังอึ้งปึ้งอยู่เป็นบ่ท้องตอนนี้
แม่นอยู่แน่นแน่นอยู่กับอ่ากับ นักเติบอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ได้
โดย
อ่า
ครับครับพี่น้องแซ่บ
เดี๋ยวอ่าถ้าได้ดูแต่บ่อยากปะสะจอกเนาะเจ้าก็ได้
ถือว่าเยี่ยมยอดเลย
โดย
สาวห้าพันกีบนี่ก็ ห้าสิบบาท
โดย
ได้สองแก้ว
ถึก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 แก้วละยี่สิบห้า
ครบ แมนพี่น้องแก้วละสาวห้าบาทถ้าเป็นเงินไทยก็ได้เนาะไป
โอ้ โดยโดยโดย โดย
เดี๋ยวเราไปปล่อยกระปูกันบัดนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดยโดยโดยโอเคเนาะบ่ลีเนาะ
อ่ามันสิค่ำก่อนเนาะโดยพี่น้องเอ๋ยไป
เจ้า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 
อ่าพอดีกำลังเสี่ยวกระปูไปปล่อยพี่น้องเอ๋ย อ่าเห็นน้องธงกับน้องอ่า น้องหยังก็น้องแหล่ อ่าเจ้าสบายดี
โดยสบายดี
โอ้จะพากันไปใช้น้อง
สิขับรถไถไปเอาเศษไม้อยู่เรือนหลังนั่นแหละ
เศษไม้
โดย
อ๋ออยู่เพื่อนหลังไม้พุ่นบ่
โดย
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ย ขับรถไถเป็นคือกันน้องธงก็ได้เนาะ
โดยก็พอได้อยู่
<laughs> รถไถไผอันนี้เนาะ
รถไถป้า
อ๋อรถไถป้าเจ้าน่ะบ่
โดย
อ๋อลุงเอ้ย งานงานมาแล้ว
ฟันกุ้ง
งานเข้าแล้ว เตรียมตัว <laughs> ขับไวแท้
โอ้ย เขาก็จัดหนักขนาดนี้เลย
จัดหนักอีหลีเห็นพนเห็นเฮาอยู่บ่หัน อ๋อโธ่พี่น้องเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยพี่น้องควันอีหลีเลยพี่น้องเบิ่งในกล้องอาจจะบ่ควันปานใดแต่ว่านอกกล้องนี่ควันควัน อืม โดยโดย บอลลี่กำลังเสียกระปูไปปล่อยกับลุงนั่นแหละ เจอน้องทงมันขับรถไถมากับน้องเพิ่นอ้าวน้องมา สตาร์ทเครื่อง <laughs> พอดีลุงให้จอดถามว่าจะไปใช้กันถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งกับบรรยากาศคักๆพี่น้องเอ๋ยเนาะเดี๋ยวมันสิค่ำก่อน อ่า เดี๋ยวให้น้องทงกับน้องเพิ่น เอ็ด เดินทางบัดนี้ เย็บ เฮ้ โอ้เร่งไปลึกแท้ระวังเด้อ มามามาโอ้ <laughs> ไปไปบ๊ายบายน้องบ๊ายบาย โชคดีโชคดี โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> คักเลย พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังเสียวกระปูไปปล่อยน้องทงกับน้องอันนั้นเพิ่น ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไป เดินทางต่อบัดนี้เฮาลุง ไปปล่อยกระปูกันบัดนี้เนาะ เออติโท โมเมนต์อันนั้นบ่จัก
ออกหมดแล้ว
ออกมาแล้วกระปูก็ได้ ยังอยู่ดอกยังอยู่ดอกมันมา
ยังอยู่ยังเด็กหน่อยเลยแต่ว่าเขาไปเก็บเอา
ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยป้าป้าป้าพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวลุงไปเก็บให้ไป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 
มาพี่น้องฮอดแล้วบัดนี้ มองปล่อยกระปูเฮา น้องที่เฮาปล่อยมื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวปล่อยอยู่นี่ก็ได้มั้ง
แม่นแม่นฟังนี่เลยว่ามันลงง่ายโดยโดย
ลงง่ายเลยเนาะ อืม
อ่าเป็นชุดชุดที่สองมานี่นะ
แมน
อ่าว่าเป็นอัลบั้มกับอัลบั้มที่สองเนาะ
อัลบั้มที่สองพี่น้องเอ้ย
เออพี่น้องไอ้พุ่นน่ะป้าพุ่นน่ะงามก็ดอกน้อง
ไป ลงไปปล่อยพี่น้องเอ้ย
อ่าที่โต พุ่นพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยมา มันเป็นตัวแทนอะไรก็ได้ปล่อยให้นี่
โดยจอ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 ย
อ่ะบุญน้ำกันพี่น้องเอ้ย
อ่าแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
อ่ะเบิ่งดูมันไปทางใดบ่ล่ะ
อ๋อเชี่ยวๆเลยว่าดีเลย
<laughs> เพิ่นก็ยังออกกันแหละเนาะอยากอ๋อไปทุชีพทุแดนอันนี้
แม่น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  เอาเอาเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดบุติเพิ่น
แม่นคือคนเข้าคุกนี่แหละเนาะอยากออก
แม่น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 เอาชีวิตรอด
หนีบมือแหละ <laughs> ไปปล่อยที่ถุงก่อนบ่ที่
ฮะ
เราจะมาจับมาบ่อาที่มันอยู่ในถุงน่ะ
เด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเนี่ย
ปอมันไปทั่วทีบทั่วแดนแหละ พี่น้องเอ้ย
แล้วก็ย้อนอยากเอาชีวิตรอด น
แม่นี่
โอ้โอ้
แต่บ่เจอบาลีเมาก็โดน
แมนแมนอ๋อพี่บอดี้เลย
โดน โดนย่างพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ลุงว่ามันสิตายบ่ตายหั่นน่ะ
โอ้ที่ว่าลุงพ่อเนาะบ่
แม่นบ่ตาย
คันสิตายกันย้อนบ่พ่อเฮาเนาะคันตายเนาะ
<laughs>
อันนี้พ่อเฮานี่ถือว่ามีรอดเนาะ
ถือว่าโชคดี
แมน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 
ยังต่อชีวิตให้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
โอ้
จะตกใจ
หนีบมือเด้อ
กล้ามใหญ่ทันที
โดย
อันนี้ ไข่มดแดงทาง
ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
อ่า ลุงสื่อรักแปด
อยู่ตลาดหลักแปด
เมื่อให้เมียวลีออมแมลงสนอยอยากกินออมไข่มดแดง
อืม โดย
อันนี้หวาย
วายวายวาย
เจ้าอ๋อ
อ๋อมันออกลายเนาะอันนี้เนาะ
มาหลายอีหลีแล้วนี่
กระปูหน้าได้นี่เนาะลุงเนาะ
โดยโดยแมนแมนแมน
โอ้
มีแต่ตูงามๆโอ้มีแต่ตูแม่สำเร็จบรีนี่
โดย
ถ้าสมมติว่าเพิ่นบ่พ่อเขานี่ โอ้แต่แบบนี้ที่เนาะบ่ดีเนาะ
บ่เป็นหยังเพิ่นอาจจะต่อ อายุเพิ่น
ขึ้นมาเนาะ
ได้อีกก็ได้
โอ้โอ้
อืม ได้มองได้ละมองลงบาทนี่เปิดละบ่ไป
ปล่อยนะ โดย
ได้บ่ ร้อยกว่าพุ่นแล้วบ่ลุง
ร้อยกว่าร้อยกว่าชีวิต
ร้อยกว่าชีวิต
ร้อยกว่าชีวิต
ลงใส่บาท
มามามาพี่มาพี่
ได้บ่
โอ้
อยู่หันเพิ่นได้บ่เฮือนเพิ่นเพิ่นน่ะ
ไหนบ่
เพิ่นเพิ่นมีเพิ่นใต้ไฟอยู่ได้
เอามามามาได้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 
เขาได้อยู่บ่
ได้ได้ได้
บ่ว่าหยังหรอวะเนาะ
แม่นห้องมาด้วยความจริงใจ วันไหนที่มีปัญหา พี่น้องเลย
มามา
เอาลงหมมันลงง่ายนี่แหละ
แม่นแม่นแม่นเอาอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืมพี่น้องเลยบาด
ฮึ อิหยังล่ะมันงูบ่
กระปอม
กระปอม
เลย
อ่ะ ไปเด้อบัดนี้เด้อ พี่น้องเอ้ยเอาไป
โอ้
ตาย โอ้บ่เป็นหยังปล่อยเพิ่นนั่นแหละ เผื่อเพิ่นยังเหงาอยู่ แต่ตายได้เนาะเบิ่งเนาะ
ท่านว่าตายเนี่ยก็เขา อ่าเก็บเมื่อให้ทางอันนี้ก็ผู้เพิ่นใช้ประโยชน์ก็ได้บ่ดี
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่
บ่ปล่อยแล้วปล่อยเลยบอกกัน
ปล่อยไปเลยเนาะ
ยันเพิ่นยัง
อ่ะแม่นแม่นแม่น
นั่นอยู่ ปล่อยเพิ่นไปเลย
อ่า โอ้เพิ่นถูกซับ
อ๋อ
เพิ่นถูกซับสินะ <coughs> ตัวไหนเพิ่นเพิ่นเพิ่นสินี่เพิ่นสิเพิ่นสิบ่ฟูได้บ่ดี
อืม
โดย
อ้าวไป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  บ่ตายแล้วว่าลงน้ำเนาะ
อ่าบ่น่าจ่ายดอก เพราะว่าเพิ่นก็ไอ้จัง
เดี๋ยวไต่ขึ้นมา
แม่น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 
เพราะว่ามันก็ไหลลงน้ำคือเก่าหั่นน่ะ
โดย
อ้าว
โอ้อันนี้ก็ถือว่า เป็นอาหารป่า มันก็ใช้ประโยชน์
เพิ่นกินคือกันบ่
สิ่งแวดล้อมแม่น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 
อืม
โอ้น้ำเย็นแท้พี่น้องเอ้ย
โดย
โตนบ่ดิโตนบ่
โอ้
ลองมืออยู่บ่หรือลองบ่
<laughs> อ๋อมันไต่ไปเลยเนาะ
โดยโดยโดย
เดี๋ยวเพิ่นก็ไต่ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น ไอ้พวกที่ตายนี่ก็
อืม ภู
แม่นให้ปูให้เอียนอะไรยังให้ให้เอียนให้หยังกินเนาะ
ไปไปพี่น้องเอ้ยเดินทางเข้าบัดนี้ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้โธ่ถือว่า อ่าอนุโมทนาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย อืมปล่อยปูแล้วเรียบร้อยบัดนี้ บลีกะกับลุงกะขอเดินทางต่อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่ะ
ปิดประตูรถ
<laughs> โดยอ่ะต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยและก็อนุโมทนาบุญนำกันในการ ปล่อยชีวิตสัตว์ในครั้งนี้นะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บลีกับลุงก็ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะค่ำมืดตื่นตาเลยพี่น้องเอ้ย อ่ากับบรรยากาศตอนค่ำๆแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี
สบายดีสบายดีพี่น้อง
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันบัดสุขุบัดสุคนพี่น้องเอ้ยสบายดี